นักร้องของ TikTok นะครับ ผู้มีผู้ติดตาม สามร้อย คน อ่า ขอเชิญผู้เข้าแข่งขัน กรุณาเดินตามมาด้วย
จะเดินไปยังไง
จับมือ
อ่ะ
เอาอ้อมจับมือ
อ่ะ
ตามมา ตามมา
นี่มือใคร
มือ มือทุกคน
มือหวินใหญ่
เนี่ยช้าๆดิ ชนพอดี
อ่า ตรงนั้นมีโต๊ะนะครับ
อะไรเนี่ย ความสิน ทำให้พี่ชนกำแพง
ใช่ อ่า ทีนี้ค่อยๆเดินมา อ่า หยุด เอาใครก่อนปล่อยยิงฉุบ
เป่ายิงชุบ
เสมอ
เป่ายิงชุบ
แม่ชนะมาก่อน รอไป
ยังไม่เปิดตาอีกเหรอ
ยัง จะเปิดทำไมเรา แล้วจะรู้ได้ไงเหรอ อ่ะ หยุด
อืม
แล้วก็เอาหลอดดอดดูดปาก
หลอดใส่ปาก
อืมก้ม
อืม
ก้ม อีก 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 ได้เสียงยัง อ่ะ ทีนี้ก็เอาให้ลงรู ยัง เดี๋ยวบอกให้ลงก็ลง
มันบีบ
เอาลง
ที่มันบีบคอกันชัด
เอาลง ดูด ดูดยังเอ่ย
ๆอืม
อ่ะ ไป ไปที่ อืม ยัง
ก็หลอดทิ่มให้แม่สิ
เอา
เออ
ลงอีก ดูดเลย
อ้าวหลอดพี่หล่นน้ำสิน
ทำไมถือ ทำไมไม่นิ่งนะ
อืมอืม รู้ละ
อ่ะ มา ทีนี้อันสุดท้าย
โอ้ยลืมพอดี
ดูดเอา เนี่ย ทดสอบความจำเนี่ยเห็นไหม ผู้ชมต้องกินแบรนด์ทุกเช้าเพื่อที่จะไม่มี จะได้ไม่เป็นสมองปลาทองแบบสองคนนี้นะ อ่ะ ดูดเสร็จยังฮะ ฮะ ฮะ
อ่ะเสร็จแล้ว
อืม ทีนี้ไปนั่งรอ
เปิดตาได้ยัง
มา ยัง ไปนั่งรอจนกว่าจะบอกให้เปิด
แล้วนั่งตรงไหนกันเนี่ย
ทีนี้ก็ไหนอ่ะรออ่ะ ก้มก้มอีกก้ม ก้มลงไป ยัง
ทำไมไม่เอาให้พี่กินเลย
อ่ะ
อุ้ยหลอดหล่น
อ่ะเอาก้ม จับ จับมือเอามือมา อืมแล้วก็เอาปากหา หามือ ลงล่างอีกอ่ะดูเลย อืมได้รสชาติยัง
อืม
โอ้ อ่ะ มา ไอแอบดูเหรอฮะ ทีนี้ก็เอาลงดูดเลย
อืม อะไรอีก
อืมแป๊บหนึ่ง อืม ทีนี้ก็ เสียบดูเลยเอาสุดๆดูด ได้รสยัง อ่าทีนี้กรุณาออก ทีนี้มาตรงนี้ มานั่งใกล้ๆอ่ะนั่งเลยปล่อยตัว ปล่อยเลย อ่าทีนี้ขวดแรกที่ได้ชิมคืออะไรครับ
โค้กสีฟ้าป่ะมันเรียกโค้กหรือเป๊ปซี่
มันเป๊ปซี่
โค้ก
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 อันแรกใช่ไหม
โค้ก
โค้ก
อันอันที่สอง
อันที่สองแป๊บเออเอส
ไม่มี est มีแต่
พี่ว่าออมสินผสมแหละ
ไม่ผสมอันนี้บิ๊กโคมีแต่บิ๊กโคล่า ส่วนส่วนอันที่สองคืออะไรบอกมา
มีอะไรบ้างโค้ก
มีโค้กเป๊ปซี่แล้วก็บิ๊กโคล่า
อ๋อ
โค้ก
อันแรกโค้ก
ไม่กินอันที่สองเป๊ปซี่
อันอันที่สองเป๊ปซี่
อันที่สองเป๊ปซี่อันที่สาม
บิ๊กโคล่า
บิ๊กโคล่า
เปิดตาครับ
ถูก
ถูกอะไรอันที่หนึ่งโค้กอันนี้อันที่สองเป๊ปซี่
เออ
เอ้า
บิ๊กโคล่าคือ
อันที่หนึ่งโค้กได้ไงอันที่หนึ่งเป๊ปซี่
เอาก็แม่บอกว่าอันที่หนึ่ง หนูก็บอกอยู่ว่าอันแรกที่ชิมคืออะไรแม่ก็เออ
อันที่หนึ่ง
อันที่หนึ่งเป๊ปซี่
หนึ่งเป๊ปซี่อันที่สอง
พี่ทายถูกแค่สีมันไม่ถูก
แค่เนี้ยตรงบิ๊กโคล่านี่
พี่ทายโค้ก
เพราะว่าบิ๊กโคล่ามันหวานมากที่สุด
บิ๊กโคล่าแล้วไม่คุ้น
เออไม่คุ้นนะหวาน
อืม
แต่
มาก
อันแรกอะชอบจำได้แต่จำยี่ห้อไม่ได้
อืมแต่ออมบอกก็เป็นโค้กอยู่ดี
พี่จำทุกอย่างเป็นโค้กหมดแหละ
เอ๊ะทำไมโค้กมันซ่ากว่าเป๊ปซี่อีกปกติเป๊ปซี่เป๊ปซี่มันต้องซ่ากว่าโค้กนะ
ไม่รู้เอาทีนี้มาจะทดสอบพ่อไหมล่ะ
เอาทดสอบพ่อกับออมสินบ้างมาสองคน
ไง ปิดกล้องยัง ปิดกล้องยัง
ไปใส่เสื้อ
ไม่ใส่ได้ไหม
ได้
ไม่ได้
ออกสาธารณะ
ทำแหละ
ขายยัง
ขายแล้ว
มา เดิน ค่อยๆเดิน หยุดขวดแรกนะ
ยัดนี่ทำไม
จับตรงนี้ อ่ะ ลง
ดูดได้แต่ลม
เห็นโดนเลย ฮะ
อร่อย
เสียบยังไงเนี่ยฮะ
เอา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 
พ่อแอบทำให้ผ้ามันหลวมแม่
โอเคยัง
อืม
อืม มา
พ่อมา
เดี๋ยวเดี๋ยว
ผ้า
อ่ะ จับไว้นะ เดี๋ยวนะ อย่าเพิ่ง อ่ะ ดูด
อืม
อ่ะ เอายัง อ่ะ
อืม อืม
โอเคไหม อ่ะ จับ อืม ไม่ต้อง อ่ะ ต่อไปพ่อมา
อืมเดาด้วยนะไอ้เมื่อกี้อะไรนะลืม
ตรงนี้เฉยๆกันยืนเฉยๆกัน
เดี๋ยวล้มเดี๋ยวล้ม
เดี๋ยวถอยหลังไปหน่อย อ่ะ สาธารณะสุดๆอืม อ้าวก้มลงมา ห้ามจับขวด เดี๋ยวจะรู้
อืม
โอเคแล้วเหรอ
อืม
อ่ะ
ต้องบอกทักบอกเลยไหมเนี่ย
ยังยังยังอันนี้ นี่มันอย่าไปจับขวด
อ่า
ขี้โกงนี่ เอา เดี๋ยวเดี๋ยว อ้าว มาอีกอันนึง
โอ้ย
ได้แล้วเหรอ
อืม
อ่ะ โอเค กลับไปนั่ง
จะบอกเลยไหม
เดี๋ยว อ้าว ไปเลย
อันที่หนึ่งเป๊ปซี่ เป๊ปซี่โค้กบิ๊กโคล่า
อ้าว เอาสิ
อันที่สองบิ๊กโคล่าอันที่สามโค้ก
เปิดผ้าปิดตา
เปิดตา
เฮ้ย
ผิดหมดครับแต่แสดงว่าสับสนระหว่างสองอันนี้
แม่แต่พ่อคิดว่าบิ๊กโคล่าเป็นนี้
พ่อผิดหมดเลย
ดูถูกอันหนึ่ง
เออออมสินถูกอันหนึ่ง
มันหวานมันหวานอ่ะ
ออมสินบอกอันนี้เป็นโค้กอันแรกไม่ใช่เหรอ
ใช่ ใช่ ออมออมสินบอกเป๊ปซี่
บอกว่าเป๊ปซี่
เอาเหรอ
เออ
ไปแล้ว
โอเค บ๊ายบาย
บ๊ายบาย บาย
อ่ะ